สวัสดีค่ะเด็กๆ จากวิดีโอที่แล้วนะคะ ครูจบไปที่ข้อ สี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเราจะมาทำโจทย์ข้อ สี่สิบสอง ต่อกันเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะคะ โจทย์ข้อที่ สี่สิบสอง ค่ะ นักเรียนกลุ่มหนึ่งจำนวน สิบเอ็ด คน ทำการทดสอบวิชาคณิตศาสตร์ ในวันสอบมีนักเรียนป่วยขาดสอบไปหนึ่ง คะแนนของนักเรียน สิบ คนเป็นดังนี้นะคะ ตั้งแต่ สี่สิบสี่ จนถึง เจ็ดสิบห้า ดังที่ปรากฏในโจทย์ของเรา ต่อมานักเรียนคนที่ขาดเขาก็มาสอบตามหลัง พอสอบแล้วคะแนนสอบเขาได้ ห้าสิบสอง คะแนน อยากรู้ว่าพอมีนักเรียนมาสอบแล้วมีคะแนนมาอีกหนึ่งคนเนี่ย ค่าสถิติในข้อใดต่อไปนี้เปลี่ยนไปจากเดิม ก่อนที่เราจะรู้ว่ามันจะเปลี่ยนไหม เราก็ต้องรู้ว่า ห้าสิบสอง เนี่ย เวลาที่นำมาแทรกลงในคะแนนทั้ง สิบ นี้นะคะ จะอยู่ ถ้า ถ้าเกิดมันมาเพิ่มด้านที่น้อยสุด หรือมากสุดแน่นอน อะไรจะเปลี่ยน ค่ามากค่าน้อยหนูว่าอะไรเปลี่ยน มันก็ต้องเป็นพิสัยถูกไหมคะ พิสัยเนี่ยเปลี่ยนแน่ๆ แต่ ห้าสิบสอง มันไม่ได้แทรก แต่อย่างนั้นครูว่าวิธีที่ง่ายที่สุดเราลองมาเรียงคะแนนก่อนดีกว่า มันจะได้ง่ายต่อการคิดนะคะ เราจะมาเรียงคะแนนกันก่อนนะคะ ซึ่งการเรียงคะแนนปกติก็จะเรียงจากน้อยไปมากนะคะ แบบเดิมเราเลย สี่สิบสี่ สี่สิบหก ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด แล้วก็มี ห้าสิบสอง มาแทรกนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนมาสอบเพิ่มแล้ว ครบ สิบเอ็ด คนพอดี ก็เรียงจากน้อยไปมากนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด ครบทั้ง สิบเอ็ด คนจากน้อยไปมาก ต่อมานักเรียนที่ขาดสอบทำการสอบได้ ห้าสิบสอง คะแนน อ่า ครูก็นำแทรกตรงนี้นะคะ ตรงนี้ อ่า คือคนที่มา คนที่ สิบเอ็ด ค่าใดที่เปลี่ยนไป สังเกตว่าค่าที่น้อยสุดกับค่าที่มากสุดยังอยู่ในชุดข้อมูลเดิมไม่ได้เปลี่ยน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่เปลี่ยนอันดับแรกก็คือพิสัยนะคะ พิสัยไม่ได้เปลี่ยนไปเลย อ่า ตัดทิ้ง ต่อไปฐานนิยม คำว่าฐานนิยมก็คือนิยมมากที่สุดใช่ไหม ซึ่งในข้อนี้อะไรที่เป็นฐานนิยมก็คือตัวเลขซ้ำกันมากที่สุด จากที่เราดูตัวที่ซ้ำมากที่สุดก็คือเลข ห้าสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ เพราะ ห้าสิบเอ็ด มีกี่ตัว ห้าสิบเอ็ด มีสองตัว คือ ห้าสิบเอ็ด ซ้ำสองครั้งนั่นเอง ก็เลยเป็นฐานนิยม แสดงว่า ห้าสิบสอง มาก็ไม่ได้มีผลกับ ห้าสิบเอ็ด เพราะว่าฐานนิยมก็ยังคงเป็น ห้าสิบเอ็ด ทีนี้เราก็เหลือช้อยสองช้อยระหว่างค่าเฉลี่ยจะเปลี่ยนไหม กับมัธยฐานจะเปลี่ยนไหม ซึ่งค่ามัธยฐานแต่เดิมของเรา แต่เดิมของเราเป็นเท่าไหร่ แต่เดิมเรามีข้อมูลทั้งหมด สิบ ตัวใช่ไหมคะ ถ้าไม่ ถ้าไม่รวม ห้าสิบสอง ซึ่งเดิม อ่ะ เรามาดูมัธยฐานเดิมดีกว่า เรามาคิดตัวนี้นะคะ มัธยฐานเดิมของเราก็คือ เอาหนึ่งส่วนสองนะคะ คูณด้วย ห้าสิบเอ็ดบวกห้าสิบสาม จริงๆครูต้องพูดแบบนี้ดีกว่า เอาตัวตรงกลางบวกกันหารสอง นี่เด็กๆถึงจะเข้าใจ เอาตัวตรงกลางบวกกันหารสอง ซึ่งตอนนั้นเราไม่มีใครนะ ตอนนั้นเราไม่มีห้าสิบสอง เด็กๆต้องคิดแบบนี้นะคะ ตอนนั้นเรายังไม่มีห้าสิบสองนะ ครูขอขีดห้าสิบสองทิ้ง เพราะฉะนั้นมันก็จะมีซ้ายห้าตัวขวาห้าตัวถูกไหมคะ ซ้ายห้าขวาห้าถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นห้าห้าแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนเอาตัวเลขที่อยู่ตรงกลางเนี่ย ก็คือห้าสิบเอ็ดกับห้าสิบสาม บวกกันแล้วก็หารสอง เพื่อเราจะได้รู้มัธยฐานนั่นเองค่ะ อันนี้พูดถึงเดิมอยู่นะคะ พูดถึงเดิมอยู่ อ่ะ ก็เอาห้าสิบเอ็ดบวกห้าสิบสาม ตัวตรงกลางบวกกันหารสองได้เท่าไหร่ ผลลัพธ์คือได้ห้าสิบสอง อันนี้คือเดิม ต่อไปเรามาดูมัธยฐานที่เป็นข้อมูลใหม่ ข้อมูลใหม่มัธยฐานของเราก็คือมาจากซ้ายห้า มาจากขวาห้า แสดงว่าข้อมูลใหม่ของเรามันมาอยู่ตรงกลางพอดีเลย อยู่ตรงกลางก็คือซ้ายห้าขวาห้าแน่นอนมันมีสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นตัวที่อยู่ตรงกลางก็คือมัธยฐาน อันนี้ไม่ต้องบวกกันหารสอง ตอบห้าสิบสองได้เลยนะคะ นี่ตอบห้าสิบสองได้เลย เพราะฉะนั้นมัธยฐานตัวใหม่ก็คือห้าสิบสอง เป็นยังไงคะ ค่ามัธยฐานเราเปลี่ยนไหม คำตอบก็คือค่ามัธยฐานของเราไม่ได้เปลี่ยนไปนะคะ เพราะฉะนั้นยังคงเดิม อ่ะ อันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนเป็นช้อยที่ถูกเลือกออก เพราะฉะนั้นข้อนี้น่าจะตอบค่าเฉลี่ยเลขคณิตค่ะ ตอบค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ทำไมถึงตอบค่าเฉลี่ยเลขคณิตเรามาดูคำอธิบายนะคะ เพราะว่าเวลาคิดค่าเฉลี่ยเนี่ยปกติเราหาได้จาก ซิกมา x ส่วน n ถูกไหมคะ ซิกมา x ส่วน n ซึ่งแต่ก่อน n เราเป็นสิบ ถูกไหมคะ เราจะเอา x ทุกตัวเนี่ยมารวมกัน รวมกันแล้วเราก็หารด้วย n ซึ่ง n แต่ก่อนเราเป็นสิบ บวกกันหารสิบยังไงค่ามันมันก็ต้องน้อยกว่าบวกกันหารด้วยสิบ อ่า อันนี้ก็จะบวกกันหารสิบเอ็ด เอาง่ายๆ ค่ามันจะเข้ามาเพิ่มขึ้น ก็คือ xi เราเพิ่มขึ้น ค่ามันก็จะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นมันต่างกันแน่นอน หรือถ้าใครมองออกตั้งแต่แรกนะคะ ข้อนี้ก็ตอบได้เลยกอไก่นะคะ ถ้าใครมองออกตั้งแต่แรกเลย แต่อันนี้ครูพาวิเคราะห์นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ สี่สิบสอง จึงตอบข้อกอไก่ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ สี่สิบสอง ข้อที่ สี่สิบสาม ค่ะ ขออภัยค่ะ ข้อที่ สี่สิบสาม ไปเลยนะคะ ข้อที่ สี่สิบสาม ค่ะ ข้อมูลชุดหนึ่งประกอบด้วยค่าจากการสังเกต สิบเก้า จำนวนนะคะ ค่าจากการสังเกตมามี สิบเก้า จำนวนดังที่เราเห็นนี้นะคะ ข้อท้ายที่สาม อ่า ข้อท้ายที่สาม มีค่าต่างจากเปอร์เซนไทล์ที่ สี่สิบห้า เท่าใด เพราะฉะนั้นง่ายๆ ข้อนี้พูดแบบง่ายๆ หา คิว สาม กับ พี สี่สิบห้า ค่ะ แล้วก็หาว่ามันต่างกันเท่าไหร่ ซึ่งผลต่างก็คือเอาไปทำอะไรกันเอ่ย ก็คือเอาไปลบกันนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูก่อนที่จะหาพวกคอไทเปอร์เซนไทล์เนี่ย โจทย์เรียงหรือยัง ถ้ายังไม่เรียงเราจะเรียงจากน้อยไปมาก แต่บังเอิญว่าข้อนี้โจทย์ใจดีนะคะ เรียงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โจทย์เรียงมาให้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเรียงใหม่ เราก็หาคอไทล์ที่สามได้เลย ซึ่งการหา คิว สาม แบบยังไม่แจกแจงความถี่นะคะ อันนี้ง่ายมากนะคะ แบบง่ายมากๆเลย หา คิว สาม ก่อน อ่ะ คิว สาม หาได้จาก R ซึ่ง R เราเป็นสาม R ส่วนสี่ คูณด้วย n บวกหนึ่ง n มี สิบเก้า จำนวน แล้วก็บวกด้วยหนึ่งตามสูตรเข้าไปนะคะ จริงๆมาจาก คิว อาร์ เท่ากับ R ส่วนสี่ คูณด้วย n บวกหนึ่งนั่นเอง ซึ่ง R ที่เรากำลังพูดถึงคือสาม ที่ครูวงสีแดงนะคะ ก็คือเป็นเลขสาม ส่วน n n คือ สิบเก้า สิบเก้า ก็มาจากโจทย์นั่นเองนะคะ ต่อเลยนะคะ หาค่าต่อไป อันนี้เป็นการหาตำแหน่งนะคะ ตำแหน่ง ตำแหน่งก็จะได้เท่ากับ สาม ส่วนสี่ คูณยี่สิบ อ่า ก็เอา สาม คูณยี่สิบ ได้ หกสิบ หกสิบ หารสี่ ได้ สิบห้า แสดงว่า สิบห้า เป็นคำตอบเลยไหม ไม่ใช่นะคะ สิบห้า คือตำแหน่ง ตำแหน่งของคำตอบที่เราอยู่นะคะ คือตำแหน่งของคำตอบของเรา ตำแหน่งที่ สิบห้า เราก็มานับตัวที่ สิบห้า เป็นใคร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แสดงว่าตำแหน่งที่ สิบห้า คือ ยี่สิบสาม เพราะฉะนั้น คิว สาม ของเราก็คือ ยี่สิบสาม อันนี้เป็นคำตอบก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะไปหา พี สี่สิบห้า ค่ะ พี อาร์ ก็คือ R แต่เปอร์เซนไทล์ให้หารด้วย หนึ่งร้อย แล้วคูณด้วย n บวกหนึ่ง ซึ่ง R ของเราก็คือ สี่สิบห้า คูณ ยี่สิบ หารด้วย หนึ่งร้อย ไม่งงนะคะ ตัวนี้คล้ายๆกับอันเดิมเลย แต่เราจะเปลี่ยนจากคอไทล์ที่ส่วนสี่มาเป็นเปอร์เซนไทล์ที่ส่วน หนึ่งร้อย ทันไหมคะ ถ้าไม่ทันนะคะ สามารถกรอกลับไปแล้วก็ไปฟังอธิบาย คิว สาม ใหม่อีกรอบ พี อาร์ นะคะ พี อาร์ คือ R ส่วนร้อย คูณด้วย n บวกหนึ่ง เอา สี่สิบห้า คูณ ยี่สิบ หารร้อยค่ะ จะได้ตำแหน่งของคำตอบของเรา ซึ่งมันได้ เก้า แต่ เก้า ไม่ใช่คำตอบ เก้า คือตำแหน่งของคำตอบ เดี๋ยวครูจะวงคำว่าตำแหน่งไว้ให้นะคะ จะได้ไม่สับสนกัน อันนี้จะเป็นตำแหน่งของคำตอบ เพราะฉะนั้นเราก็มานับว่าตำแหน่งที่ เก้า คือเลขอะไรนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตำแหน่งที่เก้าที่ครูนับมาก็คือ สิบแปด นะคะ เพราะฉะนั้น พี สี่สิบห้า ก็มีค่าเท่ากับ สิบแปด แสดงว่าเราจะหาผลต่างระหว่าง คิว สาม กับ พี สี่สิบห้า ซึ่งการหาผลต่างนะคะ คำว่าผลต่างคือลบกัน เราจะหาโดยใช้ absolute เข้ามาช่วย คำว่าต่างก็คือต่างกันเท่าไหร่ เราอาจจะเอา คิว สาม ขึ้นก่อนก็ได้นะคะ ต่างกับ พี สี่สิบห้า ซึ่งต่อให้หาแบบ absolute อะไรขึ้นก่อนผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็นค่าบวกอยู่ดีนะคะ ก็เอา ยี่สิบสาม ลบ สิบแปด ได้เท่าไหร่ ก็ได้ absolute ห้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ ห้า นะคะ ก็เลยตอบขอไข่ค่ะโอเคไหมคะ เดี๋ยวเราจะวนไปอีกรอบนิดนึงนะคะ ทบทวนอีกรอบก็คือว่าเราจะหา คิว สาม ก่อน ได้เท่าไหร่ก็เป็นตำแหน่ง แล้วเอาตำแหน่งนั้นไปหาค่าว่าค่าที่ตำแหน่งที่ สิบห้า คือใคร ซึ่งก็คือ ยี่สิบสาม แล้วก็กล้องไม่โฟกัสนะคะ แล้วก็เราจะไปหา พี สี่สิบห้า นะคะ พี สี่สิบห้า ได้ตำแหน่งที่เก้า เราก็ไปนับว่าตำแหน่งที่เก้าเนี่ยเป็นใคร ซึ่งตำแหน่งที่เก้าก็นับมานะคะ นับมาตำแหน่งที่เก้า ตำแหน่งที่เก้าก็คือเลขสิบแปด แล้วโจทย์ต้องการให้หาว่าต่างกันเท่าไหร่ นักเรียนก็อาจจะใส่ absolute เข้าไปนะคะ แล้วก็หาผลต่างระหว่าง คิว สาม กับ พี สี่สิบห้า ลบกันให้เรียบร้อยก็จะได้ห้า เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบขอไข่นะคะอ่าอีกข้อนึงแล้วกันค่ะ อีกข้อนึงนะคะ อีกข้อนึงข้อ สี่สิบสี่ จากการสอบของนักเรียน เก้า คน มีนายก นายขอ นายคอ อยู่ในนั้นด้วย ผลสอบเป็นดังนี้ ดังที่ให้มานะคะ นักเรียน ดังที่ให้มา อ่ะ มี เก้า คน นายก นายขอ นายคอ ได้คะแนนเป็น คิว สอง ดี สี่ พี หกสิบ ตามลำดับ ทำไมเขาไม่บอกคะแนนมาเลยเนาะ แน่นอนค่ะ มันเป็นเรื่องสถิตินะคะ เขาจะไม่บอกว่ากอได้ยี่สิบห้า ขอได้สามสิบห้า อะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่บอก เขาจะบอกเป็นลักษณะของเชิงสถิติ เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาสถิตินะคะ มาช่วยในการหาคะแนนของนักเรียน สาม คนนี้ค่ะ พอได้คะแนนแล้วทำยังไงนะคะ พอได้คะแนนแล้วให้หาผลรวมของคะแนนทั้งสามคน ว่าทั้งสามคนเนี่ยคะแนนรวมกันเป็นเท่าไหร่นะคะ คะแนนรวมกันเป็นเท่าไหร่เนี่ยเรามาดู แสดงว่าเวลารวมกันหลังจากนักเรียนหาทั้งสามคนเสร็จแล้วนักเรียนก็เอาไปบวกกันใช่ไหมคะ เอาไปบวกกัน เริ่มเลยนะคะ เราจะหาจาก คะแนนของนายกก่อนก็คือ คิว สอง หรือคอท้ายที่สองนะคะ เราจะหาคะแนนของนายกก่อน อ่า มาหาของกก่อนเร็ว เดี๋ยวครูจะแบ่งเป็นสามคอลัมน์นะคะ จะได้ ชัดเจนนะคะ อืม อ่า เราจะมาดูของนายกก่อน ซึ่งก็คือ คิว สอง ผิดเนาะ คิว สอง คิว อาร์ เท่ากับ R ซึ่ง R เป็นเลขสองนะคะ R ส่วนสี่คูณ n บวกหนึ่ง n คือ เก้านะคะ n คือเก้า n บวกหนึ่ง เป็น สองคูณสิบส่วนสี่ ได้เท่าไหร่คะ ได้ ห้านั่นเองนะคะ ห้าคือตำแหน่ง อ่า ห้าคือตำแหน่ง เพราะฉะนั้น คิว สอง เท่ากับเท่าไหร่ มานับค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อืม อันนี้ยี่สิบห้ามันมาอยู่ท้ายสุด แสดงว่าข้อนี้นะคะ โจทย์ไม่ได้ใจดี โจทย์ไม่ได้เรียงให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเรียงข้อมูลใหม่นิดนึงนะคะ เดี๋ยว เรามาเรียงข้อมูลกันใหม่ด้วย เรียง ใหม่ อ่ะ แป๊บเดียวค่ะ เก้าตัว ตัวน้อยสุดหยิบมาเลย ยี่สิบห้าค่ะ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบห้า สามสิบห้า สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบแปด แล้วก็ สี่สิบเก้า ค่ะ โอเค เรียงใหม่แล้วนะคะ ทีนี้เราสนใจตำแหน่งที่ห้า ตำแหน่งที่ห้าก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือ สามสิบห้า นะคะ ตำแหน่งที่ห้าก็คือ สามสิบห้า สามสิบห้า ตัวที่สองคือ คิว สอง คือ คิว สอง เพราะฉะนั้น คิว สอง มีค่าเท่ากับ สามสิบห้า เสร็จแล้วค่ะ เราทราบคะแนนในกแล้ว ต่อไปเด็กๆพอหาคะแนนในขอกับในคอได้ไหมคะ อ่ะ ลองดูนะคะ คะแนนในขอ คะแนนในขอคือ ดี สี่ อ้าว เดไซน์ เดไซน์ต้องหารเท่าไหร่ ใคร ใครจำได้ เดไซน์คือต้องส่วนด้วย สิบ นะคะ เดไซน์ส่วนด้วย สิบ แล้วก็คูณด้วย n บวกหนึ่ง คิดเลขออกมาแล้วได้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ สิบคูณสี่เป็น สี่สิบ สี่สิบหารสิบได้ สี่ นะคะ ได้ สี่ เราก็ไปดูตำแหน่งที่สี่ค่ะ ตำแหน่งที่สี่เป็นใคร หนึ่ง สอง สาม สี่ อ้าว นี่คือ ดี สี่ เพราะฉะนั้น ดี สี่ มีค่าเท่ากับ สามสิบห้า เช่นเดียวกันค่ะ แต่เป็น สามสิบห้า คนละตัวนะคะ เป็น สามสิบห้า คนละตัวแต่มีค่าเท่ากันเฉยๆนะคะ ต่อให้เป็นตัวเดียวกันก็ไม่มีผลไม่มีผลอะไรนะคะ อย่างเช่น ดี ห้า พี ห้าสิบ คิว สอง พวกนี้มันจะเป็นตัวเดียวกันอยู่แล้ว มันคือค่าที่อยู่ตรงกลางนะคะ ต่อไปมาหาคะแนนของในคอ เรามาดูคะแนนของในคอนะคะว่า ในคอคะแนนเป็นเท่าไหร่ ซึ่งเราต้องการหาตำแหน่งของ P หกสิบ เปอร์เซนไทล์หรือ P หกสิบ นะคะ ก็คือ R ส่วนด้วย ร้อย ถูกไหมคะ คูณด้วย n บวกหนึ่ง R เราคือ หกสิบ ส่วน ร้อย คูณด้วย เก้า บวกหนึ่ง ก็คือ หกสิบ คูณ สิบ หาร ร้อย อ่า ก็จะได้ หกร้อย หาร ร้อย เนาะ หกร้อย หาร ร้อย หกร้อย หาร ร้อย ได้ หก เพราะฉะนั้น P หกสิบ เราก็ไปดูตำแหน่งที่เท่าไหร่คะ ตำแหน่งที่ หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตรงนี้ก็คือ P หกสิบ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ หก ของเราหรือ P หกสิบ ของเราจึงมีค่าเท่ากับ สี่สิบสอง ค่ะ ตอนนี้ครูทราบคะแนนทั้งสามคนแล้ว คือนายก ครูทราบคะแนนนายก ครูทราบคะแนนนายขอ ครูทราบคะแนนนายคอ แล้วครูจะนำคะแนนทั้งสามคนมาทำอะไรกันเอ่ย นำมารวมกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ใครได้คำตอบแล้วเขียนลงไปเลยนะคะ อ่า ครูก็จะรวมคะแนน ก ข ค รวมกันนะ สามสิบห้า บวก สามสิบห้า บวก สี่สิบสอง ซึ่งข้อนี้ตอบ หนึ่งร้อยสิบสอง คะแนนค่ะ อ่า หนึ่งร้อยสิบสอง คะแนนนะคะ หนึ่งร้อยสิบสอง คะแนน เรียบร้อยค่ะ วันนี้เบาๆ สบายๆ นะคะ อาจารย์จะ เอ่อ ครูจะให้วันนี้พาทำโจทย์แค่ สาม ข้อก็คือ สี่สิบสอง สี่สิบสาม แล้วก็ สี่สิบสี่ นะคะ มีแค่ สาม ข้อแค่นั้นนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ฝากไปคอม เอ่อ คอมเมนต์ เขียนเป็นชื่อตัวเองนะคะ พิมพ์เป็นชื่อใต้ คลิปนี้ให้ด้วย อย่าลืมนะคะ พิมพ์ชื่อ นามสกุลแล้วก็เลขที่แค่นั้นพอนะคะ ไม่ต้องเยอะอะไรมากมาย ครูอยากรู้ว่าใครเข้ามาดูในคลิปนี้บ้างนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เมื่อเข้าไปดูแล้วเดี๋ยว มีอะไรให้นิดหน่อยแน่นอนนะคะ ขอแค่เข้าไปดูแต่ละคลิปด้วยนะคะ แต่ละคลิปที่ผ่านมาครูไม่รู้ว่าใครดูบ้าง แต่ว่า เดี๋ยวจะบอกใบ้คลิปนี้แล้วกันนะคะ ใครที่ดู โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอพาทำแค่สามข้อ เพียงน้อยนิดนิดน้อยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ หรืออาจจะเป็นในห้องเรียน ยังไงก็คอยติดตามข่าวนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ